เห็นปะ โอเค อ่าตั้ง ไอ้นี่วิเคราะห์ว่าเซ็นเซอร์เสียนะครับ ตั้งค่ามาที่ค่าโอห์ม หน่วยหน่วยวัดเป็น K โอห์มนะครับ อ่าขึ้น K โอห์มวัดค่าเซ็นเซอร์นะครับ เห็นปะครับ ที่มือนะครับ วัดค่าเซ็นเซอร์ ปั๊บ ค่าที่ได้ สองจุดเก้าเจ็ด นะครับ สองจุดเก้าเจ็ด ไม่นี่นี่นี่สองจุดเก้าเจ็ดอ่าสองจุดเก้าเจ็ดปั๊บ ทีนี้วัดเซ็นเซอร์ของมิตซูนะครับ ของอีกเส้นหนึ่ง สีดำสายสีดำ ค่าที่ได้อยู่ประมาณ แปด เค โอห์มนะครับ ปุ๊บ อ่า ค่าที่ได้นะครับ แปดจุดศูนย์สี่ เค โอห์มนะครับ โอเค เซ็นเซอร์เสียนะครับ เปลี่ยนได้เลย ไม่มาโนครับ โอเค ปิด